ยุบสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาเป็นต้นมาเนี่ย ผมเองนอกจากจะจับจ้อง การหาเสียงของผู้สมัครพรรค และพรรคการเมืองต่างๆแล้วเนี่ย จริงๆก็เฝ้าสังเกต การทำหน้าที่ของสื่อมวลชนด้วยนะครับ ก็พบว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ก็พบว่ามีสื่อมวลชนหลายสำนักนะครับ อาจจะรายงานข่าว รายงานกิจกรรมการหาเสียงของสสและของพรรคการเมืองเนี่ย อาจจะไม่เป็นไปตามกฎหมาย ประกอบรัฐธรรมนูญว่าในการเลือกตั้งสสปีหกหนึ่งและที่แก้ไขเพิ่มเติม นะครับ กฎหมายก็เขียนว่าห้ามผู้สมัครหรือพรรคการเมืองใดเนี่ย ใช้สื่อมวลชน วิทยุโทรทัศน์ นะครับหาเสียงนะครับเว้นแต่เป็นไปตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนด คณะกรรมการการเลือกตั้งเองก็กำหนดว่าการหาเสียง นะหรือการรายงานข่าวของสื่อมวลชนเนี่ย จะต้องเสมอภาค นะฮะ เป็นกลางและเที่ยงตรง นะครับนี่คือไฮไลท์สำคัญ แต่เท่าที่ผ่านมาเนี่ยพบว่ามีสื่อบาง สื่อมวลชนบางสำนักโดยเฉพาะสื่อมวลชนที่เป็นทีวีนี่นะครับ ก็มักจะเชิญผู้สมัครรับเลือกตั้งเชิญตัวแทนพรรคการเมืองมาออกทีวี โดยเฉพาะการจัดดีเบตนะครับ ซึ่ง จัดหลายๆครั้งเนี่ยผมก็สังเกตว่า ส่วนใหญ่ก็มักจะเชิญพรรคการเมือง มาไม่ถึงสิบพรรคหรอกครับ และส่วนใหญ่ก็เป็นพรรคเดิมๆซ้ำๆกันอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคก้าวไกลพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ พรรคประชาชาติพรรคไทยภักดี นะครับ พรรคไทยสร้างไทยอย่างนี้เป็นต้นไม่เกินสิบพรรคนะฮะที่เชิญออกมาออกดีเบตทั้งๆที่การเลือกตั้งครั้งนี้มีพรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งเนี่ยเจ็ดสิบพรรคการเมืองนะครับ มีผู้สมัคร สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คน นะครับ แต่สื่อออก มาดีเบตไม่ถึงสิบพรรคการเมืองไม่ว่าจะจัดที่ไหนนะครับก็จะอยู่ในไม่เกินสิบพรรคนี่แหละ งั้นมันก็ไม่เข้ามันก็เป็นการ ลำเอียง นะฮะไม่เสมอภาคไม่เที่ยงตรง ในการรายงานข่าว และสื่อบางช่องเนี่ยครับ รายงานข่าวผู้สมัครบางคนเนี่ยทุกวัน โดยเฉพาะ สื่อที่เกี่ยวพัน อาจจะมีภรรยาไปลงเลือกตั้ง นี่ก็ลงข่าวทุกวัน ผมเห็นว่าการเสนอข่าวอย่างนี้อาจจะ ทำให้เกิดผลได้ผลเสียต่อผู้สมัครรับเลือกตั้งบางคนบางพรรค ก็เลยต้องมาร้องให้กกตเนี่ยได้บังคับใช้กฎหมาย หรือ สั่งการไปยังสำนักหรือสื่อสำนักต่างๆว่าให้ดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมาย ไม่ใช่ชี้นำไม่ใช่ลำเอียงนะครับ หรือรายงานข่าวเฉพาะคนที่ตนเองสนใจเพราะกฎหมายก็คือกฎหมาย ต้องยึดถือความเสมอภาค ยึดถือความเป็นกลางและเที่ยงตรง นี่คือไฮไลท์สำคัญที่จำเป็นที่จะต้องมายื่นให้กกตได้รับ รู้แล้วก็ดำเนินการตาม ประเด็นที่กฎหมายกำหนด แต่หากกกตเพิกเฉยก็แน่นอนฮะหลังเลือกตั้งก็คงต้องมีประเด็นในการนำไปสู่การฟ้องร้อง นะครับซึ่งอาจจะนำผลไปสู่การเป็นโมฆะของการเลือกตั้งได้ในอนาคตครับ